ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาววันนี้พบพบพ่อกับบ่าวอ๊อดสังคมบ่าวอ๊อดก็มาถึง ตลาดแล้วพี่น้องบ่าวอ๊อดจะพาไปเดินชมตลาดฝั่งไทยเด้อพี่น้องสปปลาวชมคลิปนี้เด้อพี่น้องไปครับพี่น้องเราจะพาไปชมกันเลยครับ ไปลงจากรถก่อนครับพี่น้อง บ่าวอ๊อด ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องไปบ่าวอ๊อดสิพาลงครับ นี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบัดนี้ล็อกรถก่อนครับพี่น้องบ่าวอ๊อด ไปพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ ไปพี่น้อง เอาสิไปเบิ่งตลาดฝั่งไทยครับพี่น้อง บ่าวอ๊อดสังคม channel ฝากติดตามช่อง YouTube ในเด้อพี่น้อง ฝากนะครับวันนี้บ่าวอ๊อดสังคมจะมารีวิวเบิ่งตลาดครับมีอะไรกินบ้าง อันนี้ก็เป็นตาแซ่บพี่น้องคอหมูย่างพี่น้อง คอหมูย่างฝากติดตามเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราใส่แมสจังหน่อยนึงเอาสิ เดี๋ยวจะมี เอฟ ซี รู้จักครับผมปิดปิดแมสจังหน่อยหนึ่งคนเยอะพี่น้องอันนี้ก็เป็นปิ้งหมูปิ้งไก่เนาะฝากติดตามนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ด จานละห้าสิบพี่น้องเดี๋ยวดูครับพี่น้อง เห็ดครับ เมนูเห็ดพี่น้องเดี๋ยวเราจะเบิ่งกันครับพี่น้องรีวิวกันว่า ฝั่งไทยมีอะไรกินบ้าง ฝากฝากฝากวันนี้สวัสดีไอ้ครับฝากช่อง YouTube บ่าวอ๊อดสังคม channel ด้วยอันนี้ปิ้งปลาเด้อพี่น้อง อันนี้ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปบ่าวอ๊อด อันนี้ของตาอ๊อดสวัสดีครับ อันนี้เป็นผลไม้อยู่ อยู่ อำเภอสังคมเฮาเนาะทุกตลาด ทุกวันพุธจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์อะไรก็แล้วแต่เนาะเพิ่นจะมาขายอยู่นี่แล้วพี่น้องเราไปเดินชมกันว่า ตลาดฝั่งไทยมันคือตลาดลาวบ่มันจะบ่คือกันเด้อพี่น้องของคนไทยกับของคนลาว ของแนวกินไทยนี่ที่เยอะกว่าของลาวของลาวก็สิมีแบบ อีสาน
มีลาบเป็ดด้วยนะคะ
เป็นเป็นแบบจังไดล่ะของฝั่งลาวก็สิเป็นอาหาร บ้านๆเนาะอาหารป่าพวกแต่ว่าเป็นของไทยนี่จะเป็นอาหารสำเร็จเนาะพี่น้องเราไปชมกันเลยครับ ฝากในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปสดบ่
สวัสดีครับเพจช่อง YouTube แม่
ยูทูบอะไรนะ
บ่าวอ๊อดสังคม channel ครับ
บ่าวอ๊อดสังคมเออเนี่ยไป
ครับผมฝากเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวกันพี่น้องเออ รีวิววันนี้บ่าวอ๊อดสังคมมาเองครับวันนี้ มาหาซื้อแนวกินก่อนพี่น้องจะได้อะไรกินนอกวันนี้ วันนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อพี่น้องอันนี้โอ้ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานก็มีแต่ว่าเราจะเดินชมกันว่ามีอะไรกินบ้าง เอาเก็บภาพบรรยากาศที่ว่า สวยๆยามมื้อแลงนะครับเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อติดตามกด subscribe ให้บ่าวอ๊อดด้วยกดไลค์กดแชร์ ฝั่งไทยก็มีแนวกินหลายพี่น้อง เป็นอาหารสำเร็จ หรือว่าจะเป็นพวกของหวานเนาะพี่น้อง ฝากหน่อยนะนี่ครับเป็นของหวานสามกล่องห้าสิบบาทเป็นเงินไทยเนาะ แต่เราเราไปดูว่า ของไทยมีอย่างกินเนี่ยนะครับอันนี้เป็นยำครับพี่น้องเป็นยำเป็นร้านยำพี่น้อง เนาะฝั่งไทยก็ ฝากในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ลาวมาดูว่า ฝาก เอฟ ซี ลาวติดตามบ่าวอ๊อดสังคม channel ด้วยเด้อ อันนี้ เป็นฝั่งไทยว่าแนวกินหลายบ่โอ้แนวกินหลายคนก็เยอะพี่น้อง อ๋อต้องเดิน ตรงนี้แหละ เดี๋ยวลงไปดูร้านเนื้อ นี่ครับ เห็นแต่ เห็นแต่ข้าเจ้ากินเนื้อกันเนาะเนื้อสดๆกินก้อยเนื้อซอยแซ่บแต่ว่าบ่าวอ๊อดมาเบิ่งก่อนว่าแต่บ่าวอ๊อดบ่กินเด้อพี่น้อง บ่กล้ากินคือข้าเจ้าแต่ว่าบ่าวอ๊อดมื้อหน้าที่ลองกินเดี๋ยววันนี้มาดูร้านเนื้อก่อน นี่ครับ วันนี้บ่าวอ๊อดอยากกินโชว์อยู่พี่น้องแต่ว่าเอาแม่งตรงกลางตลาดเลยเป็นไงล่ะเฮ้อ เอาแบบเออมีพริกเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันก่อนเด้อพี่น้องนี่ มีมีเบิร์ดมีมีแบบพริกมีข้าวคั่วมี อันนี้เขาเรียกว่าแป้งนัวเนาะแป้งนัวภาษาลาวเรียกแป้งนัวเดี๋ยวเอาคลิปหน้าแล้วเราค่อยมานั่งกินตรงนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราไปรีวิวของในตลาดก่อนมีอย่างกินแน่ ของทะเลก็มีพี่น้องเดี๋ยวเราไปเดินชมก่อนพี่น้อง ผู้สาวไทยก็งามเด้อพี่น้องบ่คือฝั่งลาวนะครับพี่น้อง มันบ่คือฝั่งลาวเด้อฝั่งไทยก็งามเด้อผู้สาวอันนี้เป็นของทะเล อันนี้ของทะเลเด้อพี่น้อง อะไรครับ นู่นน่ะพ่อค้าก็อารมณ์ดีสวัสดีครับฝากช่องบ่าวอ๊อดสังคม channel ด้วยพ่อ บ่าวอ๊อดสังคมครับ บ่าวอ๊อดสังคม channel ติดตามไปเลยนี่ครับ นี่ครับดูพี่น้องโอ้ นี่แหละครับ บ้านเขาก็ ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะรถก็หลายมีแต่คนรวยๆเนาะฝั่งไทยเนาะ ครับรถหลายหลาย คุณน่ะรีวิวมาคลิปนี้ฝากในเด้อพี่น้อง บ้านเขา เดี๋ยวนี้หมูก็พอกินอยู่ครับราคาร้อยเก้าสิบบาทร้อยแปดสิบบาทเนาะฝั่งไทย ไข่หนึ่งก็แผงหนึ่งร้อยกว่าเนาะ สมัยบ่าวออสนี่ขายขายไข่เลี้ยงไก่เด้อบ่าวออสเลี้ยงไก่ฟาร์มบักใหญ่แต่เดี๋ยวนี้บ่าวออสเขาเลี้ยงแล้วล่ะ ขายแผงนึงเจ็ดสิบแปดสิบเดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้วพี่น้องผมอาหารแพงค่าของอะไรมันก็ขึ้น ขึ้นเบิด เบิ่งแต่ บอกละมุดโลละห้าสิบอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นพริก พริกนี่ก็น่าจะสาวบาทเนาะ พริกพริกนี่เป็นพริกพริกแห้งเหาสาวบาทฝากในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝั่งไทย ฝั่งไทยก็ดีฝั่งลาวก็ดีเนาะบ่าวอ๊อดสังคมมารีวิวฝั่งไทยให้เบิ่งเนาะพี่น้องมีอะไรบ้างโอ้แนวกินก็เยอะเสื้อผ้าฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นแนวเสื้อผ้าแล้วเรามาเดินแนวเสื้อผ้ากันครับชม ครับผมอันนี้เป็นเสื้อผ้าแล้วบัดเนี่ยฝากในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ป้าดมีแต่สวยๆเสื้อผ้าเด้อมันเป็นผู้สาว ผู้สาวก็สวยครับ ผู้สาวไทย แต่ว่าผู้สาวไทยกับผู้สาวลาวมันจะงามบ่คือกันเด้อพี่น้อง
มันเป็นจังได
มันงามบ่คือกันแม่
ที่มันขาวเนาะ
มันผู้สาวลาวจะงามแบบแบบแบบจังไดแล้วแบบไทยเวียดไทยลาวๆเนาะ แต่ว่าผู้สาวไทยนี่ก็งามไปอีกแบบหนึ่งแม่ ครับผม
ค่ะ
ถ้าถามว่าบ่าวอ๊อดมักผู้สาวไหนโอ้ผมก็มักผู้สาวลาวพูดแล้ว
ลาวไปแล้วมันขาวดี
แม่นแม่ ครับผม ไปเดี๋ยวบ่าวอ๊อดจะไปรีวิวครับพี่น้อง ไปครับนี่ โอ้ มีเสื้อผ้าสวยๆพี่น้อง มา มาเดินชมเสื้อผ้ากัน ฝากในเด้อ ฝากในเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาดูกันว่า โอ้ มีแต่งามๆ หนาวแล้วพี่น้อง มาซื้อเสื้อกันหนาวเด้อ อยู่ร้าน นี่เสื้อกันหนาวพี่น้อง โอ้ มีแต่เสื้อกันหนาวงามๆเด้อครับ บ่แพงครับ ตัวหนึ่งบ่กี่บาทดอกพี่น้อง มาเด้อ เออ ฝากแน่ ฝากแน่ มาเดิน มาเอาบรรยากาศ มาฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้อง เดี๋ยวบ่าวอ๊อดมาดู โอ้ห้าสิบบาท ตัวละห้าสิบบาท เสื้อกันหนาวบ่าวอ๊อดจะพามาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวอ๊อดสิพามาเบิ่งป้าเสื้อเสื้อตัวละห้าสิบบาทเนี่ยพี่น้อง ลดสต็อกห้าสิบบาทไทยเด้อพี่น้อง แต่ว่าฝั่งลาวไม่แน่ใจเท่าไหร่ เอาคลิปนี้บ่าวอ๊อดจะทิ้งท้ายไว้ซ้ำนี้เนาะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนต่อ เราเราค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ ทิ้งท้ายไว้ซ้ำนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ